แกรมม่า hsk สี่ 不仅也 มีโอกาสเจอในข้อสอบทุกชุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่าคำว่า 不仅也 เนี่ยจะเป็นคำเชื่อมที่เจอบ่อยมากๆ ความหมายก็คือไม่เพียงแต่อะไรสักอย่าง แล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อีกนะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นการเหมือนกับพยายามจะขยายความว่ามันไม่เพียงแค่นี้นะ แต่มันยังเป็นอย่างนี้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ他不仅有耐心也很关心同学们ก็คือเขาไม่เพียงแต่เป็นคนที่มีความอดทน แล้วก็ยังเป็นคนที่เอาใจใส่กับเพื่อนๆอีกด้วย หมายความว่าเขาไม่ได้มีดีแค่เขาเป็นคนที่อดทนได้ หรือว่ามีความอดทนสูง แต่เขาก็เป็นคนที่เอาใจใส่กับเพื่อนๆทุกคนด้วยเช่นกันนั่นเอง ส่วนประโยคที่สองนะคะ这里不仅有好吃的也有好玩的ก็คือบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ของอร่อย แต่มันก็ยังน่าสนุกนะคะ ก็คือตามคำแปลที่เห็นเลย เหมือนเป็นการเน้นข้างหน้าด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนประโยคสุดท้าย他不仅喜欢唱歌也喜欢跳舞เขาไม่เพียงแต่จะชอบร้องเพลง แต่เขาก็ชอบเต้นอีกด้วย ซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้ชอบอย่างเดียวค่ะ เขายังชอบอีกอย่างหนึ่งด้วย เป็นการเน้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะมี challenge ก็คือ ลองแต่งกันมาคนละหนึ่งประโยคแล้วคอมเมนต์มานะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเป็น private class นะคะ ที่เป็นจีนพื้นฐานติวสอบ เอช เค ทุกระดับนะคะ หรือว่าจีนธุรกิจต่างๆ ติดต่อมาที่เพจเรียนภาษาจีน by เหล่าซือพี่แนนได้ แล้วก็จะมีสมุดคัดจีนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พร้อมประโยคที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็สั่งกันเข้ามาได้นะทุกคนในเพจเรียนภาษาจีน by เหล่าซือพี่แนนเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ